สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ HHH Dungeon ใหม่ สวัสดีค่ะแขกรับเชิญ
สวัสดีค่ะ สรุปก็คือจะชื่อแขกรับเชิญ
ใช่ คุณแขกรับเชิญ เห็นว่า dungeon ใหม่เป็น
คนไทยไม่ แขก
เอ่อ อะไรนะ Morroc เห็นเขาว่ายาก ใช่ไหม
Morroc เหรอ
ใช่
ต้องลอง แต่ว่าอาจจะยากก็ได้เพราะว่าตี้หลักเราไม่อยู่สองคน
ใช่ โอ้ นี่หาตีนอกเหรอเนี่ย เอ้ย มันเป็นดันใหม่จริงด้วย ตามหา Lord of Morroc กับโลกี น่าจะโลกิแหละ เรียกผิดอ่าน
เธอออกเสียงได้แบบ
อ่านลากเสียงผิดไปหน่อย
ได้เลยนะโลกีกับโลกินี่ความหมาย
เอาลูก เอาชีวิตของลูกสาวมาสังเวยจนได้บ้าไปแล้ว ข้าหลับไปนานเท่าไหร่ใครปลุกข้าขึ้นมา วิญญาณเลือดการฆ่าล้าง ข้าได้กลิ่น สิ่งที่รสเลิศที่สุดในปฐพี จงสรรเทาจากการฟื้นชีพ ฟื้นชีพข้าเถอะ <laughs> ขอ ขออนุญาตดูมูฟวี่นะคะเพื่อนๆ
โอ้พี่เขากล้ามโตจังเลยใช่
อันนี้คือมอล็อกเหรอ ภาพจำมันดูต่างจากแบบ อุ๊ย มีชื่อด้วยอ่ะ
ต่างจาก ROX
ใช่ ภาพจำเอาเอคือจะแบบ เป็นน้องอีกสีหนึ่ง
สู้สู้ตัวนี้เราจบเลยป่ะหรือมีขั้นต่อไปอีก
ไม่แน่ใจแฮะ
อันนี้ธาตุอะไรอ่ะพี่จินชาโดพี่จินต้องเอสเปอร์ป่ะ
อีกรอบค่ะ อันนี้คือการลงรอบสองนะคะ เหตุเกิดจากคุณแคททิเนีย ยา เอส พี หมด
ลืมค่ะขออภัยเป็นอย่างสูง
เอาล่ะ ไม่เป็นไร เทคใหม่ ก็รอบนี้เท่าที่ได้ลองลงไปรอบแรก Morroc จะมี skill โล่ค่ะ เราก็ต้องไปคุยกับโลกิที่อยู่ตรงเนี้ยขวามือ เพื่อทำการรับ skill มาเจาะโล่ของ Morroc หลังจากรับ skill แล้วก็จะต้องคอยหลบ Morroc ด้วยค่ะ เพราะว่ามันจะมีคอยขึ้นบอกว่าแบบโลกิกางโล่ให้อะไรเงี้ย แล้วเราก็ต้องไปหลบในโล่ให้ทัน
พี่จินต้องเอสเปอร์ให้แอดป่ะ
อืม ถ้าอยู่ในระยะก็น่าจะได้แล้วนะ
อ๋อโอเค
เอ๊ะ ทำไมดิฉัน
โดนตบ
นั่นน่ะสิ
อยู่ๆก็เนื้อหอม
นั่นน่ะสิ
อะไร
อันนี้ต้องรอคุยกับโลกิเพื่อเจาะ นี่ค่ะ เดี๋ยวดิฉันจะรับพลังนั้นไว้เองค่ะ อ้าว
ตายเหรอ
โดนขัดไม่โดนโดน
เขาพยายามฆ่ามอน
เอ้
แต่เขาลาก
ย ฉัน
มานี่เร็วลูกหลาน
เวท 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 โมเมนต์ ฉันเองค่ะ ฉันเอง ฉันจะยิงไปที่ใจกลาง อยู่ที่กลางใจ ปั๊บตายแล้วตายแล้ว
ร้องเพลงไปก่อน โอ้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 โหถึกมาก
ตัวเขามันไม่กดออโต้อะ
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้มัน นี่เตรียมเตรียม เดี๋ยวต้องหนี นี่นะคะ มันจะมีสองสเต็ปตรงนี้ สามสิ มีสเต็ปในสุดอีกอันนึง แล้วก็เราจะรอมันขึ้นแจ้งเตือนข้างล่างว่าต้องหลบ skill เมื่อไหร่
นี่ใช่ปะ
นี่ไง รีบ รีบไปหลบแล้ว เอาละค่ะ มี เอ่อ สองนายนะคะ รีบออกไปหน่อย
อ้าวยังไม่จบเหรอไปจิ้มได้ยัง
ได้ละ ได้ละ
ได้
หลบค่ะ หลบ skill เอาไว้
มันแบบมันใกล้
ก็พระพยายามเปิดด้วงเล็กไว้นะ just in case ว้าย แต่แล้วฉันที่ฉันยืนอยู่ตรง skill พอดี
เอาอีกแล้ววิ่งไปหลบอีกแล้ว
เอาละมาแล้ว มาแล้ว มันบอกสัมผัสความแค้นของฉัน นี่ค่ะ ทุกคนอยู่ในวงดีมาก
อ้าวโดนหลอกเหมือนโดนหลอก
<laughs> มันน่าจะต้องรอมันระเบิดตุ๊บๆก่อนหรือเปล่าไม่แน่ใจอะ สำหรับพระอะนะ
อ่า
นี่ ดวงเขาตายละ น่ากลัว อันนี้อะไรอะ
อ่าอะไรอ่ะมันบอกว่าเขาไม่มีเป้าหมายอ่ะ
น้องล่องหนเหรอ ก็ไม่
ไม่ตัวโตขนาดนี้ <chuckles>
ว้ายว้ายนี่อะไรอะ
เดี๋ยว
นี่อะไรอะ ตายหรือเปล่า
เฮ้ยมันหายไปจริงป่ะพี่จิน
อยู่กับโลกิกัน บอกว่าท่าน Demon Lord จงเจริญ เข้าไปใน Chamber of Seal ร่วมกับโลกิ ไหนโลกิเดินไปทางไหนอะ ทางนี้เหรอ ไม่เป็นไรหรอก อัญเชิญ Demon Lord แต่ถูก Demon Lord กลืนกินหาเรื่องใส่ตัวจริงๆ ดูเหมือน Morroc จะหนีกลับไประหว่างผนึกอีกแล้วนะ ข้าเปิดวาร์ปนี่นี่เข้าวาร์ปตรงนี้
โห
<gasps> โอ้ my this is แหละ Morroc เมื่อกี้คือร่างจำแลงนะคะ ขออนุญาตดู movie
แต่หน้าตาใกล้เคียงกับ ROO ละ
อืม
ใกล้เคียงอยู่ไหมหรือไม่
ดูปีกมันดี มันทำให้มันดูน่ารักขึ้น <laughs>
เออ ปีกอันนี้รองรับน้ำหนักนี้ได้แล้วใช่ไหม
โอ้ชิต แล้วเราหนีไปทางไหนดีวะพี่ปัง หินมันแบบ เขายืนอยู่กับสไนเนี่ย หลบอยู่หลังหินด้วยกัน
เออ เนี่ยเขาก็เลยถามว่าทำไมเพื่อนเลือดเพื่อนเราเหลือสองแสนนี่ตอนนี้นางไอ้ damage เพื่อนเราเหลือสองแสนตอนนี้เพื่อนเราสองแสนห้าแล้วพี่จินนางเพิ่งใส่ armor หลบหลังเธอได้ไหมเธอเป็น big stone ถ้าเราอยู่ข้างหลังเราจะโดนเบาไม่เขาเคยตายข้างหลังมาแล้วนี่เขากำลังแบบไต่ตรองอะ
นะ ถ้าเขาใช้บาซิลิก้า
เออเธอรอดนะอื้อหือก้อนหินเหล็กไม่ช่วยแต่เธอรอดอยู่นะเอ้ยเธออยู่ใน safety wall
ไม่ อยู่ในบาซิลิก้า
ที่มี safety wall ด้วยเหรอ
<laughs> เขาชอบทุกอย่าง
โคตรสองชั้นมากงั้นเธอต้องรักษาชีวิตตัวเองให้ได้โอ้ my god วิ่ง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 
ไม่ปัง ดิฉัน
โอ้โหหนีเสือปากจระเข้ที่แท้ทรูกินไอเนี่ยยาไวอะยาไว
โอเคโอเค กินแล้วค่ะ
สุดยอดเขากินแล้ว
เดี๋ยวกินอีกรอบหนึ่ง มันเนี่ยผลมันยังมีอยู่เลย
อืม ยังไงก็ได้เธอต้องรอดบาซิเลกาใส่ตัวเองพี่จินโหอันนี้คือพระมีบทบาทแล้วนะไม่สนใจพระนี่ไม่ได้แล้วนะ
ให้มันลุมคนฝั่งนู้นไป <laughs> มีหินปะ ไม่มีหิน อ๋อนี่พื้นมันแหว่งไปข้างนึง
ไม่มี อ๋อเพิ่งเห็น
เออ
เฮ้ย
เอาล่ะ เอาล่ะ โอเค
เห็นมาแล้วบิ๊กวันพี่จินต้องต้องเตรียมนำเมียวอย่าพึ่งนะเขาไม่แน่ใจเขาบอก
นำเมียวอย่าเพิ่งนำเมียว ต้องหินอันนี้แตกก่อน
เฮ้ยมันเล็งอันเธออะ
ชิดชิด no อ๋ออ๋อ
แต่มันไม่มีหินอื่นนะพี่จิน
อ๋ออ๋อทำไง อ๋อ no
อ้าว What is this นำเมียวคือนำเมียวคือเพื่อนยื้อไว้ตื่นไปกูตื่นเต้นไม่ไหวเฮ้ยมันกำลัง
มายังอะ มายัง
ยังยัง เฮ้ย
น่ากลัวมากเลยอะ
สิบเปอร์เซ็นต์ นี่มัน
เดี๋ยวใช้ เดี๋ยวใช้ตัวด้วงเล็กก่อน
แบบ เสียวมาก
ได้ยัง
แม่ ไม่รู้เลย
อืม
อุ๊ย มาแล้วพี่จิน น้ำเมียวน้ำเมียว
อ๋ออ๋อเอ้ย บาซิลิก้า บาซิลิก้า please
ติดไหมลูก
yes yes
โอ้ย เธอรอด
yes
ยูโย
แล้วไงต่อ แล้วไงต่อ มันอยู่ในวงแดง ทำยังไง
เธอรอมันก่อนแล้วเธอค่อยชุบพวกเขา
ฝันหวานไปเถอะตราบใดที่ข้ายังอยู่ข้าจะไม่มียอม โอ้ my god
อ้าว สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือชนะทั้ง ๆ ที่มันเหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ เงี้ยเหรอ เนื้อเรื่องเราไม่ควรทำให้ Morroc ตุยเย่ใช่ไหม อันนี้แบบเหมือน Hellhound
ใช่ ก็คือเหมือนกับว่าใน เอ่อ ด่านเนี้ยมันจะกางโล่ แล้วเราก็ไปเอา อ่า skill จากโลกิมาแบบ เหมือนมาแบบ เขาเรียกว่าอะไร มาปราบมันใช่ไหม เสร็จแล้วเราพอเข้าไปในด่านใหญ่เมื่อกี้
อือฮึ
เรารอหินมันตก หินใหญ่ตก ถ้าหินใหญ่ตกมาไปหลบ หลบเสร็จ มันใช้ skill เสร็จเราออกมาจากหิน เพราะว่าหินจะระเบิด เสร็จแล้วปุ๊บ รอมันขึ้นอะไรสักอย่างข้างล่างอะ แล้วมันก็จะเตรียม เขาเรียกว่าอะไร พอมันขึ้นวงแดงๆปุ๊บดีกว่า เราก็ใช้บาซิลิก้าเลย แล้วก็ให้เพื่อนมายืนกับเรา แค่เพื่อนจะใช้ใช้ skill ในวงไม่ได้
อือฮึ
อืม
ขอแค่เธอไม่ตายแล้วตื่นมาชุบทุกคน
ใช่ก็คือถ้าพาตายก็แค่ชูพาเอง แบบคนที่รอดนะนะ please
อือฮึ
นี่ค่ะยิงปิ้วปิ้ว
เอ๊เขา เขามีใบชุบเพียงพอไหมนะ ลืมเช็ก
แย่มาก
อ๋อเหลือ เหลือ สิบห้า ใบ
ปราง always out of leaf
<chuckles> ไม่นะ นี่เขาชุบเธอ สอง ครั้งเลยนะ
เก่งมาก เก่งมาก
อืม
มาแล้วมันมาแล้ว skill หนีหนีหนี
ฉับๆ
ชุบฉับ ชุบฉับ
ๆ ซามูไรฟาดแบบว่า
ไอ้ส้มอะไรใครอุ้ยอุ้ย
เฮ้ย กลับ ๆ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  อา ขาสั้น
นั่นนั่น
อืม
เหลือชุบอีกคนหนึ่ง
โอ้โฮ
ไม่ไม่ไม่
เอาล่ะ เดี๋ยวถ้ามัน เหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนมันจะพาให้เราไปข้างนอก
ไม่ฉันจะโดน ตัวนี้เหรอ
ใช่ เหมือนมันตายไม่สุดมันหนีอะ เนี่ย แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันก็จะไปหรือเปล่านะ
อ่าโอเค
เอ๊ะ หรือว่าเขาจำผิด เนี่ยเราจะได้เจอกัน
นี่ไงเราได้เจอกันอีกแน่
เอาไง จะได้เจอกันก็ไปไป
ทำไมดิฉันเดินช้าจังอะ
เนี่ย
ไปยัง
พี่เขาไป คัตซีนหายไปแล้ว
อ๋อ cutscene cutscene โอเค เร็วๆค่ะ เจโลกิ เปิดวาร์ปเดี๋ยวนี้
พวกพี่คุยกันนานเหลือเกิน แต่ว่าแมปมันเดินไม่ไกลไง
<laughs> แมปมีอยู่แค่นี้
อืม เนื้อเรื่องก็เลยเยอะหน่อย
ใช่
ไปกันค่ะ
โอ้เพื่อนรีบสุด
เครื่องเพื่อนร้อนแรง
เน็ตเพื่อนก็เช่นกันนะคะ
อะไร ต่ำกว่า เจ็ดสิบ เท่าไหร่นะ
อ่า หิน หิน โอ้หินใหญ่
ไหนหิน
หินใหญ่ นี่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 
เพิ่งลงมา เฮ้ย มันเล็งเขาอะ แต่ไม่เป็นไรเนาะ มีเธออยู่
เป็นไรนะ
อืม
วิ่ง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 
ปักเหลืองเขาหมดแล้วอะพี่จิน เขาต้องซื้อปะเนี่ย
โอเคค่ะ ทุกคน พาทุกคนค่ะ เรามาจับตาวินาทีสำคัญประทังชีวิตกันดีกว่า
เจ็ดสิบแล้วพี่จิน
อ่า โอเค เดี๋ยวไปหาที่ที่เพื่อนอยู่กันเยอะๆก่อน
จะเจ็ดสิบแล้ว เดี๋ยว เอ๊ะ มันมีก้อนหินอยู่ตรงนี้อันหนึ่ง
หรอ
หรือว่าเธอไม่จำเป็นต้องยืนก้อน
ไม่เขากลัวไม่ไว้ใจมากเลยอะพี่ปัง
เออ งั้นเธอยืนตรงนี้ก็ได้
อืม แบบว่า แบบว่าเออชายเขาตายอยู่อะ ทำไงดี
เฮ้ย กด
กด กด บาซิลิก้า บาซิลิก้า ไม่ เร็ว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  ไม่ทันพี่ปัง เขากด เขารอดปะวะ ไม่ทันพี่ปัง
ฉันรออยู่ข้างเธอ
โอ้ <laughs>
ดอกเหลืองไม่เหลือแล้วจ้า หาซื้อได้ที่ไหน อ๋อ ซื้อได้ที่นี่อย่างนั้นเด้อ จริง แบบก้อนหินคือ อย่าไปรอเลย ก้อนหินมันเหมือนแบบ เอาไว้หลอกอะ
แต่แต่รอบแรกมันกันได้นะ
หลบเหรอ จริงเหรอ โอเค เอ แอล อี แรก ไปก้อนหิน แต่ว่า เอ แอล อี อันหลังคือโหดขึ้นอย่างนี้เหรอ
ไม่ นางบอกว่า เอ อี แรกไม่จำเป็นต้องไปก้อนหินครับ
เออ แต่ว่าจะตายแหละ
อืม แต่เขาไม่ไว้ใจอ่ะ คือถ้าเขาตายใช่ป่ะ ไม่มีใครมาชุบอะ ก็คือตายยกตีอยู่ดี
เขาไปยืนกับเธอ
อืม
มีสิบห้าใบนะ เธอตายมากกว่านี้ไม่ได้
<laughs> เออ ตายสิบห้าครั้งเลยเหรอ ไม่นะ
เออ เฮ้ย เจ็ดสิบแล้วพี่จินต้องเล็งนะ
อ่ะไปเพื่อนๆทุกคนสู้ๆ
มาแล้ว
โอเค มา แหม first one don't need หรอ อยู่
เอาให้ชัวร์ก็ต้องมาเนี่ยแหละ
น่ากลัวมาก ฉันจะแบบ sanctuary โอ้ shit shit เวรกรรม
อ้าว เธอรอดได้ไงอ่ะ
I don't know รับบทลงโทษเหรอ
คือตะเกียไปยืนกันสี่คนรอดหนึ่งอ่ะ
ชิดชิดชิด
คืออะไร
ดี อยากดีนะที่อย่างน้อยเขารอดอะ
เออ ใช่ ถ้าเป็นคนอื่นรอด
ชิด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 
อ่ะอ่ะอ่ะติดติดติดขาติด สะดุดก้อนหิน โอ้โห มันหงิกรอบทิศ
เกี้ยวกาดอะไรมาคะคุณพี่
พี่จินสี่สิบหกแล้วนะมันอาจจะมา
มันมันหลอดที่เท่าไหร่พี่ปาง มันต้องหินอีกรอบก่อนดิ
อ๋อ เขาก็จำไม่ได้แล้วอะ เออ พอดีนี่สี่ทุ่มกว่าละ
เดี๋ยวแจก แอสเพอร์ซาริโอ
นี่มันบอกว่าสัมผัสถึงความแค้นข้าซะ
มายังมายังอ่ะ
ยังยัง
นี่ไงตรงเนี้ย หินสามใหญ่เลยเนี่ย มา คนละก้อน
อันใหญ่ลง
เดี๋ยวดิฉันจะอยู่ก้อนที่ ก้อนนี้ดีกว่า ก้อนนั้นมันติดกำแพงเกินไป
โอ้โห เดี๋ยวเขาอยู่ติดกำแพงก็ได้ ลองดู
โนยูไปไกลๆดิฉันเลยค่ะ ไปตายตรงอื่น เดี๋ยวจะไปชุบเอง
อ้าว นี่ทุบเสร็จแล้วเหรอ
ยังหินมันยังไม่ระเบิด
อ้าว เราจะรู้ได้ไงว่าหินจะระเบิด
ใช่ปะ คือมันจะแบบ มันจะแบบ เป็นแบบเอ
ต้องชุบเพื่อน
โอ อี ที่มีแสงปะพี่ปาง ถ้าเขาออกไปตอนนี้จะตายปะวะ
เอ้ย อย่าเพิ่งเลยพี่จินมันยี่สิบละ
อืมแม่งไงดี
เสียว
อ่ะ เอาล่ะ ถ้าฉันออกไปตอนนี้
อาจุมตาย
โอ้ ชิด ชิด ฉันชุบเธอขึ้นมาก่อนนะจ๊ะ
เฮ้ยมาแล้วพี่จิน
โอ้ชิตชิต
โอ้โอ้โอ้
บาซิลิก้าบาซิลิก้า ปกปักรักษาฉัน ดูน้องดิน้องฮิวรอดได้ไงวะ
จะรอด จะรอด
โอ้ my god โอ้ my god กดดันโคตร
ตายอยู่นะ
เดี๋ยวชุบใครก่อนดีอะ
ชุบอาจุมก่อน แล้วก็ชุบสไนข้างหลังเธอก็ได้
อ่ะตื่นมาค่ะ ตื่นมาช่วยกันยิงค่ะพี่น้อง ชิดชิดอ้า
เพราะว่าเกมมันจะจบแล้วเขาว่า ถ้ามันเหลือสิบเปอร์เซ็นต์มันจะจบ
พระคือความหวัง คือแสงสุดท้ายเธออยู่ไหนมองไม่เห็น ชุบ
จะเหยียบศพเขาไปเนี่ย <chuckles> มันจะจบแล้วพี่จิน
<laughs> กดดันมากเลย
เย้
ตอนนี้ตัวแทงทั้งหมดตายแล้ว
จบแล้ว
<laughs> ไม่ฉันจะไปไหนดีมันรอบทิศเลย
โอ้ยเขาไม่มียาเหลือ ทำไมไม่ยอมจบอ่ะ ไม่ยอมคัดซีนอ่ะ เนี่ยมันยังคุยกันอยู่ ฝันหวานไปเหอะ
โอ้ my god <laughs> เอาละค่ะ นี่คือทริคการผ่าน ดันเจียน Morroc เก่งมาก ทุกคนเก่งมากน้องจิน
เย้
มันสนุกดีเนาะเวลาเจออะไรยากๆ มันรู้สึกแบบว่าเป็นความท้าทาย เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน
ได้ของละ
บาย
อันเดี๋ยวก็ปิดแล้วเนี่ย บ๊ายบาย
บายเร็วบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ